หลังจากขังมาหลายวันนะคะ วันนี้ปล่อยแล้วค่ะ ปล่อยไก่ให้หากินตามธรรมชาติเดี๋ยวให้เหยื่อก่อนอ่ะกุ๊ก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  กุ๊ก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  กุ๊ก เมื่อคืนก็นอนบนกอไผ่นะคะ เดี๋ยวคืนนี้ต้องมาจอบดูอีกว่าเขานอนที่เดิมไหม เดี๋ยวให้อาหารบริเวณนี้ อ่ะกุ๊ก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  นี่ยังอยู่ครบทุกตัว น่ารักมาก อยู่ด้วยกันนะลูกนะ หากินอยู่ด้วยกัน นู่นฝั่งนู้นก็มี <laughs> แต่นี้ตายไปหนึ่งตัวนะคะ หลังจากที่มีทั้งหมดกี่ตัวนะ ฝูงนี้มี5ตัว ตายไป1เหลือ4ส่วนคู่นี้มีพระเอกกับนางเอกและลูกเจี๊ยบ2ตัว นี่กำลังหากิน น่ารักมาก <laughs> ตายก็ไม่กล้าต้มกินแล้วค่ะ ทั้งๆที่มาเห็นตอนยังไม่ตายดีนะคะ แต่ว่าก็ไม่กล้าที่จะเอาไปทำอาหาร ก็ปล่อยทิ้ง แล้วก็ฝังลงดิน น่าสงสารค่ะ แต่ว่าก็ทำไงได้มันตายแล้ว จิกกันค่ะ อยู่ในกรงหลายวันโตขึ้น หิว ให้อาหารไม่ทันวันนั้นยุ่ง ก็เลยจิกกันแล้วก็ตายไปตัวหนึ่ง น่าเสียดาย สงสารเหมือนกัน ภารกิจวันนี้ให้อาหารให้น้ำ ให้อาหารแล้วให้น้ำแล้วนะคะ อยู่ด้วยกันนะลูกนะ อยู่ด้วยกันนะ กุ๊กกุ๊กเจี๊ยบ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  กุ๊ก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 อู้น่ารัก วันนี้ไก่พ่อน้องมัดหมี่นะคะ คุณยายปล่อยแล้ว <laughs> นอนอยู่บนกอไผ่นี่แหละ นี่ อยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวแมลงมาจอบใหม่ วันนี้ไปก่อนนะ กินข้าวอยู่ด้วยกันนะลูกนะ